โอ้ยเกือบเก็บหมด
พี่เล่นเร็วจัง
ฮะก็มันเป็นช็อต timing ครับผมสาย timing สายชิงจังหวะจะประมาณนี้เนาะ
Chain headshot.
เจอเกาะ20แล้วก็หงอเหมือนกันนะเพราะว่าต้องสู้กับเกาะ20เยอะมากครับผม แต่ผมไม่ค่อยเล่นไลฟ์อยู่ดาวเทานะเพราะว่ามันเป็นด่านที่จำเจนะผม
Headshot.
โอ้ย แตกตายก่อนได้เปรียบผมตายก่อนได้เปรียบ ตอนเล่นเล่นให้มันจบไปไวนะผมเดี๋ยวเราจะลดเสียงเกมเนาะ เดี๋ยวเขาจะว่าเราเปิดเสียงเกมเล่นแล้วแบบ มันอันนี้ไง เปิดเยอะเกินไป เนี่ยมันพี่บีมเป็นปัญหาอะไรเนี่ยชอบปรับตรงเนี้ยมีปัญหา อันนี้เราไปตัดเกมก่อนนะถ้าได้2ตัวก็ย่นละ
Headshot.
ไม่รู้ว่าทีมเขามีตัวยาวเปล่านะ แต่ที่เล่นอยู่คือตัวฟรีนะผม
Chain killer. Headshot. Chain killer.
โอ้ยเกือบเก็บหมด
พี่เล่นเร็วจัง
ฮะก็มันเป็นช็อต timing ครับผมสาย timing สายชิงจังหวะจะประมาณนี้เนาะ ครับไม่ค่อยฉีกแล้วอันนี้ เดี๋ยวว่าเล่นโอ้โหภาพไม่ฉีกวะ
Double kill.
พี่มองกำแพงทำไมอ่ะอ๋อมองกำแพงล็อกครับผม มองกำแพงปิดมุมนะ เดี๋ยวเรียกฟังก์ชันแป๊บอะไรเงี้ยเหรอ โอ้โหเดี๋ยวภาพกูตัดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยน้ำตาจะไหล